โครงการชุมชนแชมเปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี
มิตรภาพระหว่างการเดินทาง และเรื่องราววิถีชีวิตของชาวอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น
ทุกคนยิ้มสวยเลย
จุดเริ่มต้นของการเดินทางซึ่งเป็นทางเข้าออกแห่งเดียวของเทือกเขาภูเวียง ที่นี่ปากช่องเจ้าจอม รีบเดินจะรีบเดินใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอายินดีต้อนรับจะเอามามามา จุดนัดพบแรกของผองเพื่อนที่ลำน้ำบอง ไม่ช่วยกันบ้างเลยเอาแต่ถ่ายรูปอย่างเดียวเลย จุดเช็คอินสุดฮอตของสายมูต้องแวะมาที่ศาลปู่เจ้าจอมนรินทร์ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ เขินจังเลยอ่ะ อ่ะมามามาขอเลขสวยๆมามางวดนี้มา
ไดโนเสาร์
เอ้าไดโนเสาร์มาวิ่งสิครับรออะไร
ล้มล้มล้ม
อุทยานไดโนเสาร์สีเวียงโอ้โหที่นี่โด่งดังมากครับ ไดโนเสาร์ที่นี่มีขนาดใหญ่เท่าของจริงเลยและยังเป็นจุดท่องเที่ยวพักผ่อนที่ภาคภูมิใจของชาวอำเภอเวียงเก่า และการท่องเที่ยวแบบถึงใจต้องไปกับวิถีรถซาเล้งจ้า มามา และจุดเช็คอินต่อไปคือวัดถ้ำผาเกิ้ง ชมพญานาคสี่ตระกูลบอกเลยว่าท่านสวยและใหญ่มาก จากนั้นเราก็มุ่งหน้าออกตามหาความรัก <laughs> ไม่ใช่แหละ เดินดีๆจะเดินดีๆระวังสะดุดรักนะจ๊ะ น้ำตกตาดฟ้าสวยงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติน้ำเย็นชื่นใจ และห่างจากน้ำตกตาดฟ้าเพียงห้ากิโลเมตรก็จะพบกับแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทุ่งใหญ่เสาอาราม อีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถแวะถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆได้ลานกางเต็นท์ริมน้ำจ้า ยิ้มจะแชะแชะและที่นี่ก็ยังมีต้นยางใหญ่มากขนาดต้นเล็กๆก็ขนาดสี่ห้าคนโอบเลยทีเดียวเชียว ปิดท้ายกันที่ผาชมตะวันบนเทือกเขาภูเวียงผาหินก็สวยครับอายุราวๆร้อยสี่สิบล้านปีเองโอ้แม่เจ้า
ค่ะอันนี้เป็นผ้าธรณินย้อมสีหิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีนะคะ เป็นสินค้าซีพอร์ตหรือสินค้าเชิงวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ
อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนกันด้วยนะ และร้านกาแฟชุดชิคและชิลเลยทีเดียว จ่ายเองนะน่ะ <laughs> อย่าลืมแวะมาเก็บความทรงจำดีๆ ภาพประทับใจสวยๆ ด้วยกันนะครับ
โครงการชุมชนแชมป์เปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี